สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตำส้มตำนะคะ ตำมะละกอใส่ปูม้านะคะ อันนี้มะละกอ มะละกอก็สิสุกแล้วจ้ะ มะละกอสิสุกแล้ว มะละกอเหิม แล้วก็มีขนมจีนนำนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาตำกันเลยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ใส่พริกแล้วนะจ๊ะ กินเผ็ดบ่ค่อยได้ก็เลยใส่พริกหน่อยกับอันกระเทียมนะจ๊ะ เดี๋ยวมาใส่อัน ก่อนสิตำก็มาใส่ผงชูรสน้อยหนึ่งนะคะ ผงนัวๆนะคะเนาะ ใส่น้อยค่ะ เพราะว่าย่านหัวล้านเนาะจ๊ะเนาะ ใส่เกลือ ตอนนี้ก็ผมร่วงหลายแล้วจ้ะ ก็เลยบ่อยากให้ร่วงมากกว่านี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาตำกันเลยนะจ๊ะเนาะ อุ้ย ตำทั้งโต๊ะ สะเทือนเลยจ้ะ
ลืมอันนี้จ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศกับมะนาวเนาะจ้ะเนาะ ใส่แค่นี้ล่ะ ตำแบบรวดเร็วจ้ะพี่น้อง หิวหลาย นี่เนาะจ้ะ มาใส่มะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ใส่มะเขือเทศ ใส่บักนาวเนาะจ้ะเนาะ บักนาว น้ำปลา ปลาร้านะคะ ปลาร้า ผงนัวนะจ๊ะเนาะ ผงนัว ใส่ตามใจชอบนะจ๊ะเนาะ ชอบส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเนาะจ๊ะเนาะ แล้วแต่ความมักของคนเนาะจ๊ะเนาะ แล้วแต่ความมักของไผของมันเนาะจ๊ะเนาะ น้ำตาลใส่หลายเด้อจ้ะ น้ำตาล เพราะว่ามักหวานๆเนาะจ๊ะ อย่าตำแฮงเด้อจ้ะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวมาใส่อันบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ตำอันนี้หลายจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวมาใส่ปูนะจ๊ะเนาะ ปูนี่ก็ลวกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ สิเริ่ม อันปูก็ซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะจ้ะ ซื้อมาจากร้านเอเชีย เป็นอันแช่แข็งเนาะจ้ะ แช่แข็งแล้วก็มาละลาย อันมาปล่อยให้ละลายเนาะ น้ำแข็ง
No.
Yes.
เบิ่งจ้ะ มาคลุกเข้ากันเบิ่ง อุ้ย เป็นตาแซ่บหลายจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง มีขนมจีนนำเด้จ้ะ ครกใหญ่กว่าโตคนจ้ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เนาะค่ะเนาะ Wilaiguy ก็มีตำมะละกอ ตำบักหุ่งเหิมจ้ะ ใส่กับปูม้านะจ๊ะเนาะ แล้วก็ขนมจีนเนาะค่ะเนาะ มากินกันเลยเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อจ้ะ ล้างแล้วล่ะ แซ่บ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  ขนาดว่าพริกหน่อยเด้อนี่ บ่มีอันผักดอกจ้ะ ผักเหี่ยวๆ ก็เลยบ่เอามาใส่ หิวหลายก็ลืมปูอัดจ้ะ บ่เป็นหยัง แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บมาก สุดยอด สุดยอดจ้ะ มาเด้อ เดี๋ยวสิไปกินต่อนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสิลงคลิปแบบว่าตำเห็ดนำเนาะจ๊ะเนาะ ก็ไว้ส่ำนี้นะจ๊ะคลิปนี้ เดี๋ยวปิดกล้อง ก็จะกินต่อนะคะ อร่อยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ